เขาประกาศเรื่องการปรับดีไซน์ของคิตตี้เขาจะ rework ทิ้งนะครับ เพราะว่าแบบเดิมเนี่ยมันสร้างปัญหาทางการโค้ด มันทำให้เกมเกิด bug นะสำหรับคนที่ซื้อคิตตี้ไปจะได้รับชดเชยนะครับ โอเค ก่อนที่ไปดูผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมออนไลน์และเกมมือถือราคาถูก
เติมที่ฮันช็อปเลย
ถูกกว่าชัวร์
เติมที่ฮันช็อปเด้
เติมไวด้วย
เติมที่ฮันช็อปเลย
ทักไลน์เลย
เติมที่ฮันช็อปเลย
Let's go to her shop. Let's go to her shop. Let's go to her shop.
ไม่ว่าจะ Marvel Snap Free Fire Valo อาร์ โอ
ออฟตัดรุ่นใหม่ Ophtus รุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากอบได้
ไม่ใช่น็อต ไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หัก ตกไม่แตก
ใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งรุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel
ไปดูพร้อมกันนะครับ ก็จากความสามารถเดิมของคิตตี้คือคุณสามารถยกการ์ดใบนี้ขึ้นมือได้ แล้วจะได้พลังบวกสองไอความสามารถเนี้ยแม่งน่าจะโค้ดยากใช่ไหมโค้ดแล้วแบบไปเกิด bug ต่างๆในเกมเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนใหม่เป็นเมื่อการ์ดใบนี้ถูกนำกลับขึ้นมือจะได้พลังบวกสองแล้วการ์ดใบนี้จะเอาตัวเองกลับขึ้นมือเสมอตอนเริ่ม turn ก็คือไม่ว่าคุณจะยกคิตตี้ด้วยบีสยกคิตตี้ด้วยฟอลคอนด้วยลูปาด้วยอะไรก็ตามแต่คิตตี้จะได้รับพลังบวกสองหมดครับแล้วก็มันจะยกตัวเองตอนเริ่ม turn เสมอเสมอคือเราเราไม่ต้องเลือกอะเกมมันตัดทางเลือกของเราออกไปนะครับแบบเมื่อก่อนที่มันยกขึ้นยกลงเองได้เดี๋ยวมันสร้าง bug ตอนนี้เขาก็เลยบังคับยกขึ้นมือทุกครั้งที่เริ่ม turn เลย ก็ความเก่งยังเหมือนเดิมนะ ถ้าเราเล่น deck ที่เป็น Kitty Pryde เนี่ยเราอยากยกทุก turn อยู่แล้ว แล้วตอนนี้มันสามารถเอาไปเล่นกับ Beast ได้แล้วด้วย ก็คือเราสามารถใช้ Beast ยกคิตตี้ขึ้นมาให้เหลือศูนย์ energy ได้พอเหลือศูนย์ energy ก็หมายความว่าเราสามารถเล่นคิตตี้ฟรีได้ทุก turn ทุก turn ทุก turn ก็ interaction ต่างๆ ที่มันควรจะ make sense ที่มันควรจะทำได้มันทำได้หมดแล้วครับ เล่นกับอ่า Collector ก็ได้ เล่นกับ Bishop Angela เหมือนเดิมได้หมดนะ ก็ยังเก่งเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นกับคลิปที่ผมเคยลงไปก่อนหน้านี้ หรือว่าใน deck อื่นๆคิตตี้เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้ว่าน่าจะเป็น drop หนึ่งมีโอกาสเป็น drop หนึ่งที่เก่งที่สุดในเกมได้เลยนะ เพราะว่ามันใช้หนึ่งจี้แลกกับพลังต่อสู้ สอง หน่วย ถ้าเล่นกับ Beast ก็คือใช้ศูนย์จี้แลกกับพลัง สอง หน่วย ณ ตอนนี้คือในหลายๆ deck มันมันสู้กับ Sunspot ได้แล้ว อาจจะเป็นตัวเลือกให้คนไปเลือกสายเอาว่าจะใส่คิตตี้หรือใส่ Sunspot นะ ส่วนชดเชยนะครับสำหรับคนที่ซื้อคิตตี้ไป คนที่เปิดได้คิตตี้ก่อนที่มันจะถูกถอดออก จะได้รับ แปดพัน โทเค็นชดเชยนะครับ คือเสีย หกพัน โทเค็นไปแล้วได้เล่นวันเดียวอ่ะเออแล้วโทเค็นนั้นก็ไม่ได้ใช้อีกเลย หนึ่ง เดือนเต็มเงี้ยเขาก็ชดเชยให้ก็คือได้โทเค็น หกพัน คืนมา แล้วก็ชดเชยให้อีก สองพัน โทเค็นเป็นค่าเสียโอกาสนะครับแล้วก็จะได้ ตัวอวตารของ Kitty Pryde หนึ่งอันนะส่วนคนที่ไม่มี Kitty Pryde นะครับจะได้ Kitty Pryde ไปเล่นแบบฟรีๆนะครับใน patch เดือนหน้านะครับก็คือเออก็ถือว่า win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับก็แจก drop หนึ่งที่เก่งที่สุดในเกมอ่ะสำหรับผมถือว่าถือว่า strong นะครับผู้เล่นทุกคนจะได้เข้าถึงการ์ดเก่งนะเดือนหน้าเราจะได้เจอบาวส์เราจะได้เจอคิตตี้กันทั้งเดือนทุกวี่ทุกวันนะครับนั่นแหละยอดเยี่ยมนะครับถือว่าเขาชดเชยได้โอเคนะถ้าถามผมก็ได้มา สองพัน โทเค็นแลกกับค่าเสียโอกาสไปหนึ่งเดือนเต็มๆส่วนตัวรับได้อยู่แล้วแล้วก็ได้การ์ดฟรีกันด้วยใช่ไหม แปดพัน โทเค็นได้มาก็ไปซื้ออย่างอื่นนะโอเคหลักๆ อัปเดตก็ประมาณนี้นะครับส่วนใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกม Marvel Snap หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องสัพเพเหระนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะเดี๋ยวผมจะไปตามตอบทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งเป็นกำลังใจให้กันด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับมันไปแล้ว อย่าลูกน้องจะไปใครจะอยู่ก็อยู่สไปเดอร์แมวโอ้โหติงฮีสไปเดอร์แมนแมวชั้นสูงมันชอบชอบอยู่ที่สูงนะครับแมวตัวอื่นก่อนหน้านี้ที่เลี้ยง แมวตัวอื่นที่เคยเลี้ยงมาก่อนหน้านี้ปีนไม่สูงขนาดนี้นะเว้ยไม่ปีนแบบประตูเลื่อนหน้าบ้านอ่ะไม่ปีนหน้าต่างอย่างเงี้ยมีมีมันเนี่ยแหละ ตอนนี้สนใจพี่เพชรเอาแมวลงเหรอหรือว่าลงไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายทอดเหตุการณ์สดให้ดูนะครับ เหตุการณ์สดนะครับ ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วนะครับปลอดภัยนะครับภารกิจสำเร็จเอาของแพงไปรับกล่องเฉยๆกล่องเฉยๆ